วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า ภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อเป็นเวทีระดับชาติที่นำเสนอผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีคุณภาพโดยมุ่งเน้นเชื่อมโยงบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศทั้งในมิติเชิงนโยบาย วิชาการ สังคมชุมชน และพาณิชย์อุตสาหกรรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทยเช่นพระอัจฉริยภาพด้านการวิจัยฝนหลวงกังหันน้ำชัยพัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการแกล้งดินแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เพาะปลูกได้ผลผลิตดีรวมทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่องานวิจัยไทย ภายในงานยังมีนิทรรศการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมจากงานสร้างสรรค์ฝีมือคนไทยเพื่อลดการพึ่งพาจากต่างประเทศอาทิผลงานวิจัยที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนวัตกรรมชุด พี พี อี และแบบ Isolation Gown ใช้ซ้ำโดยซักได้ ยี่สิบ ครั้งผลิตแล้วจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ชุดสามารถทดแทนชุดแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งได้กว่า แปดแสน ชุดของกรมวิทยาศาสตร์บริการร่วมกับหน่วยงานต่างๆการพัฒนาระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติสำหรับใช้สนับสนุนงาน Healthcare ลดการสัมผัสเชื้อไวรัสเพื่อขนส่งอาหารยาเวชภัณฑ์หรือผ้าปนเปื้อนเชื้อรวมถึงตู้เคลื่อนย้ายคนป่วยติดเชื้อรุนแรงโดยสื่อสารกับแพทย์แบบ Teledoctor ผ่านแท็บเล็ต ตลอดจนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อช่วยแก้ปัญหาและส่งเสริมอาชีพในชุมชนให้ยั่งยืนเช่นการแก้ไขปัญหาช้างป่าที่เข้ามาหาอาหารในชุมชนโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโครงการศึกษาความเป็นไปได้ในการทดลองผลิตสารยับยั้งไฟป่าซึ่งเป็นสารประเภทเกลือเคมีสามารถหน่วงไฟได้ หกถึงแปด เท่าของกระทรวงกลาโหมการพัฒนาโคเนื้อภูพานที่ปรับปรุงพันธุ์จากโคเนื้อพันธุ์งางิวประเทศญี่ปุ่นจนได้โคหวังงิวสายพันธุ์แท้ที่ทนต่อภูมิประเทศและภูมิอากาศของประเทศไทยให้คุณภาพเนื้อที่สูงเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำกลิ่นหอมและรสชาติดีโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร การวิจัยนวัตกรรมสารสกัดเข้มข้นจากใยอาหารคลอโรฟิลล์ใบข้าวอ่อนอินทรีย์เพื่อธุรกิจชุมชนและวิสาหกิจชุมชนโดยสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยและการวิจัยพัฒนาเครื่องสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์กู้วิกฤตชุมชนเพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้เกษตรกรที่อยู่ห่างไกลโดยมหาวิทยาลัยสกลนคร นอกจากนี้ยังมีการประชุมสัมมนาในหัวข้อต่างๆเพื่อรองรับโรคอุบัติใหม่และการดำเนินชีวิตใหม่หรือ New Normal กิจกรรมประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาการให้คำปรึกษาเรื่องการวิจัยการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภาคเอกชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับผู้สนใจเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้